พวกเจ้ากล้าดียังไงถึงเข้ามาในเขตของข้า
พวกเราไม่ได้ตั้งใจจะมาบุกรุก เราเพียงแค่ต้องการทรายนั่น
ไม่ได้ ใครหน้าไหนจะเอาของออกไปจากที่นี่ไม่ได้
ขอร้องเถอะนะคะ พอดีว่าพวกเราต้องใช้ทรายนั่นเอาไปทำ
ออกไป
แต่นี่ระวัง
พูดกันดีๆก็ได้ ทำไมต้องทำร้ายกันด้วย
ออกไป
อยากใช้กำลังใช่ไหม ได้เลย โอม โอม ไม้กายสิทธิ์จงปรากฏ
พวกเจ้าคงไม่รู้สินะว่า เขตนี้เป็นเขตปลอดเวทมนต์ของพ่อมดและแม่มด มีแต่ข้าเท่านั้นที่จะใช้เวทมนต์ที่นี่ได้
และนี่ ลองใช้เวทมนต์ของเธอสิเผื่อว่าพลังของเธอจะใช้ได้
ก้อนหินจงมา
ก็บอกแล้วไง ว่าที่นี่เป็นเขตปลอดเวทมนต์
ไปแล้วระวัง
ข้าเตือนเจ้าแล้วใช่ไหมว่าให้ออกไป
เอาไปกันเร็วไป ออกไปกันเร็ว นั่งก่อนนั่งก่อนวิว เป็นไงบ้างวิว ฉัน หายใจไม่ออก คงไม่พอพิษงูแน่
เราจะทำยังไงกันดี
ตอนนี้เราอยู่นอกถ้ำน่าจะใช้เวทมนต์ได้ เดี๋ยวเรนนี่ขอดูหน่อยนะคะ ฤทธิ์งูจงหายไป เป็นยังไงคะ ดีขึ้นบ้างไหม
ดีขึ้น
นายไม่น่าช่วยฉันเลยวิว ถ้าเกิดว่านายเป็นอะไรขึ้นมาทำยังไง
ถ้าฉันต้องตาย แต่นายรอด ฉันก็ยินดี
ขอบใจนายมากนะเพื่อน
วิชาพ่อมดงูตัวนั้นแกกล้ามาก เลนี่ถึงช่วยได้แค่นี้ งั้นเราพาวิวกลับไปรักษาตัวที่บ้านคุณยายก่อนนี้ไหม ถ้าทิ้งเอาไว้นานเดี๋ยวจะไม่ดี
เรายังกลับตอนนี้ไม่ได้ อุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้วยังไงก็ต้องเอาสายนั้นกลับไป
แต่วิว
ไม่มีแต่ เราไม่รู้ว่าอีเวลินจะโผล่กลับมาอีกเมื่อไหร่ ถ้าเกิดเราไม่มีตะเกียงแก้วคอยปกป้อง เมืองเวทมนต์จะเป็นอันตราย
วิว วิว งั้นเอาอย่างนี้วิว นายรออยู่ที่นี่เราสามคน กลับเข้าไปเอาทราย
แต่เราใช้เวทมนต์ในถ้ำนั้นไม่ได้ เราจะสู้กับพ่อมดงูได้ยังไง
ถึงเวลาใช้อาวุธของเธอแล้วลีน่า
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ